พี่น้องสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องวันนี้พามาดูจิงโจ้นะคะ แคนการูนะจ๊ะนะจ๊ะพี่น้อง มีไม่เยอะนะเพื่อน พี่ใบขับรถวนไปอีกฝั่งโน้น วันนี้ก็ไม่เยอะนะเพื่อนเออปกติมันจะเยอะแล้วแต่วันนะเพื่อนจิงโจ้นี่แล้วแต่วันนะพี่น้องเบิ่งชัดๆค่อยค่อยค่อยๆย่างนะพี่น้องอืมย่างไวหลายแฮงหลายเพิ่นสิตื่นน่ะเพิ่นนอนอยู่นั่น เห็นบ่เพื่อน นกก็หลาย บรรยากาศดีดีนะคะเพื่อนนี่เนาะคันเพิ่นไปเลยเพิ่นไปเบิดเลยเด้พี่น้อง พุ่นน่ะบรรยากาศนะคะ อยู่ อยู่ใน พื้นที่สาธารณะเด้อพี่น้องนี่เนาะพี่น้องจิงโจ้แล้วแล้วแต่บางวันเนาะทุกคนอืม บางวันก็หลายบางวันก็น้อยนะเพิ่นเอ้ย ตัวใหญ่เพิ่นลุกแล้วพี่น้องคันเพิ่นไปเพิ่นไปเบิดเด้ เอาเกาเกาเกา เบิ่งให้เบิ่งบรรยากาศ สวยงามนะคะบรรยากาศดีดีก็มานอนใต้ต้นมะเดื่อนี่แหละนี่นะ มะเดื่อสี แดงมีแต่แมลงตอมกลิ่นนะคะ ต้นมะเดื่อต้นไทรต้นหยังก็ว่าไปนะคะทุกคนนี่เบิ่งแบบตัวใหญ่เพิ่นเก่าลงพี่น้องนี่เนาะ ค่อยๆย่างนะเพื่อนๆสถานนี้เป็น อ่า ล้อมรอบนี้เป็นบ้านคนเลยพี่น้องนี่เนาะเห็นบ่ เป็นบ้านคนนะเห็นบ่ บ้านในควีนส์แลนด์ก็จะประมาณนี้แหละพี่น้องเป็นบ้านทรงสูงนะ ทุกคนเนื่องจากว่าสไตล์ควีนส์แลนด์นะ <laughs> นี่คือสไตล์ควีนส์แลนด์ก็จะบ้านทรงสูงลักษณะนี้นะคะ ส่วนที่เป็นบ้านอิฐก็คือบ้านสมัยใหม่เด้พี่น้อง แต่ถ้าบ้านทรงเก่าสไตล์ควีนส์แลนด์ก็คือเป็นบ้าน บ้านยกสูงนะคะนี่เนาะเพื่อน สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าไทยใกล้ๆในสู ค่อยๆย่างค่อยๆย่าง เข้าใกล้ได้น้อยนึงพี่น้อง ค่อยสิเข้า ใกล้ๆเพื่อได้ถ่ายรูปพี่น้องเห็นปะ โอ้ยอย่าหนีอย่าฟ้าวหนีเด้อ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ อยากให้พี่ใบมาถ่ายจิงโจ้พี่น้องเออนี่ก็มาถ่ายแล้วพุ่นน่ะ ลุกแล้วอย่าฟ้าวไปสิถ่ายรูป